Matchacup Matchacup สวัสดีค่ะ ก่อนรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ
The world of morning dew is flowers. Chirping insects sit on branches. This place is carried by the tree of life. Humans built a peaceful kingdom here called Kabbalah. But peace is never permanent. The prosperity and happiness of the kingdom aroused the envy of the enemies of mankind, the Yaoyoi. They unleashed monsters to destroy Kabbalah. The sky was falling, and all were forced to leave their homes. The goddess Flora felt sorry for the humans and survivors with a new kind of power. It is the flower of the tree of life. These are actually magical creatures known as flower fairies, fairies in human form that sprung from the tree of life itself. Humans became their masters, being granted the strength to fight against the monsters. These brave human beings who fight with the same valor as the flower fairies are the guardians of humanity and stand for the hope to get their home back.
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Neverland นั่นเอง ในเกมกันเลย มาดูตัวละครกันนะคะน้องๆมีทั้งธนู นักธนูมีนักดาบนะ นักดาบตัวผู้หญิง นักดาบตัวผู้ชาย โหหล่อเท่ระเบิดไปเลยอนิเมะจ๋ามาก สวย ภาพคมชัดเวอร์ นักดาบผู้ชาย ธนูผู้ชาย ธนูเทพผู้ชาย นักล่าวายุ ผู้หญิงแต่พี่วันนี้พี่จะมาเล่นเนี่ยตัวธนูผู้หญิงนั่นแหละ เพราะว่าไม่ใช่อะไรนะ ชุดสีเขียว ชุดสีเขียว นี่ ผู้พิพากษาตัวผู้หญิงนะอาชีพผู้พิพากษา จะแนวแบบเวทมนต์เวทมนต์ นี่ตัวผู้ชาย ตัวผู้ชายผู้พิพากษา มีความแบบหวานๆโรแมนติกโรแมนติก อัศวินเลือดมังกร อัศวินเลือดมังกร ถือหอกสีม่วง เลือดมังกรสีม่วง ตัวผู้หญิง อุ้ย มังกรก็สวยนะ แต่ว่าเราจะมาเลือกตัวสีเขียวนั่นเอง นักปืนนะนี่นักปืน นักปืนผู้หญิง นักปืนผู้ชาย นี่ เราก็เลือกเล่นไปเลย แต่เราจะมาเลือกตัวนี่ธนู เลือกคุณธนูนะ ตัวธนู สวยเวอร์ แน่ใจหรือว่าไม่ต้องการเลือกเรนเจอร์เป็นอาชีพหลัก สามารถเปลี่ยนอาชีพ โอเค ไปแต่งหน้ากัน เสียงอาจจะตะกุกตะกักนะน้อนๆ ขอโทษนะ นี่ทำใส่สีเขียวตามเวอร์ชั่น Matchacup นี่ใส่หัวสีเขียวไปเลย หัวสีเขียว ตาสีเขียว นี่เขามีระบบแบบหน้าตาให้ตาโตตาเล็กตาหวานน้อย สีผิว เราจะมาเลือกต้นฉบับเขานี่แหละ สีผิวสีเขียว สีม่วง อันนี้ดวงตาจะเอากลมเล็กกลมใหญ่ ขนตา นี่เราจะเอาบ้องแบวแล้วกัน นี่ สายแบว สายสวย สายหวาน นี่เราใส่แบวไปเลย แล้วก็เปลี่ยนสีเขียว โอเค ดูการยิ้มสีปาก อ้าปาก ยิ้มหุบปาก แบบสุขุม ยิ้มเห็นฟัน มีชุดคอสตูมให้ลองใส่ดู ว่าเวลาเราใส่ชุดคอสตูมมันจะเป็นอย่างไรนะ มีสุ่มด้วย คราฟสีได้ด้วยนะ นี่ เราจะแค่ลองเฉยๆแต่เราจะไม่ได้ตัวพวกเนี้ยไปเล่นหรอก เราจะได้ชุด สายอาชีพเรานั่นแหละ สายอาชีพธนู เราก็จะได้ไปเล่นในชุดนั้นนะ แนวแบบทหารเรือนะอันนี้ เหมือนละครเวทีอันเนี้ย สวยๆ นี่ ตะกรุดตรงนี้ก็จะมาย้อมสีเหมือนเดิม แต่ว่าผมเราก็จะไม่เป็นนัดมัดแกะสิ เราจะไปเอาผมมัดแกะเหมือนเดิม เราก็ต้องเลือกที่ costume ไปก่อนนะ ยืนยันรูปลักษณ์ใส่ชื่อนะ เรียบร้อย Matchacup ภาษาอังกฤษ ไปโลด ไปโลด เอ้ย พี่จะบอกนะว่าไอ้เกมเนี้ยที่จริงมันมีเสียงนะ แต่ว่าไม่รู้เป็นไรเสียงมันหายไอ้พอเราบันทึกมา บันทึกตัววิดีโอมาแล้ว เราเล่นแล้ว แต่มันไม่มีเสียงของเกมเลย เนี่ย เสียดายมาก เราเหมือนไปอยู่ในการ์ตูนเรื่องหนึ่งเลยนะ เราคุยกับผู้พิทักษ์อยู่ ไปไปไปตามไป อันนี้เราจะได้ control แล้วนะ ได้ฝึกใช้ skill เคลื่อนย้ายตามดอกไม้ไป เดินตามไป เดินก็ไม่ค่อยจะตรงหรอก โซซัสโซเซ มันคือ monster กำจัดพวกมัน กดธนูยิงไป ช่วยยิง นี่แหละถึงชอบธนูตรงหนึ่ง เพราะว่ามันระยะไกลไง เราไม่ต้องไปแบบประชิดตัว แนวสาย carry อะไรแบบเนี้ย กำจัดอุปสรรคเดินหน้าต่อ โอเค ได้ นำหน้าไปเลย เดินไป เดินนำหน้าไป Matcha Cutscene มาแล้ว ฟอร่า เธอกำลังปกป้องแมลงพวกนี้เหรอ แต่ไม่เป็นไร ได้เวลาแล้ว ยา ฮะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เกิดอะไรขึ้น โอ้ ยักษ์ประกอบตัวขึ้นมาเลย แล้วเราจะสู้ได้ไหมเนี่ย ระวังนี่คือศัตรูตัวฉกาจที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ไป ต่อสู้ เฮ้ย เอ้ย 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 หลบสีแดง หลบสีแดง อย่าไปอยู่ในอาณาเขตอันตราย หลบสีแดงออกมา เฮ้ย เราสู้ไม่ไหวแน่นอนเลย ยะ เราถูกตี ตลกบอ คุณปรารถนาอะไร ข้าต้องการบุกเบิกเส้นทางแห่งดาบเพลิง ไม่ใช่ คือความปรารถนาที่แน่นอนกว่านี้ ลุกโชนกว่านี้ กระตือรือร้นมากขึ้น มีสัญชาตญาณมากขึ้น เหมือนเราจะปลุกดอกไม้ขึ้นมานะ ข้าจะต้องมีชีวิตอยู่ต่อไป ข้าได้ยินเจ้าแล้ว เราจะได้ดอกไม้ fairy flower การบาดเจ็บร่างกายหายไปแล้วปกติ เจ้าคือ ข้าคือ Flower Fairy ของท่าน ไอริส เป็นคู่หูของคุณ เราได้คู่หูชื่อไอริส ดอกไม้สีม่วง ดอกไอริสนะวิแปลงร่างเป็นตัวจะบีจะบีจะโบะเลย สู้กับลิงคิงคองยักษ์ เราเจอแต่ลิงคิงคองยักษ์นะช่วงนี้ กึก หาที่หลบก่อน หาที่หลบก่อนเร็ว สู้ไป สู้ไป พี่จะบอกว่าเกมเนี้ยเราต้องบังคับเองนะนอนสู้เองโลด สนุก สนุกไปเลยอันนี้ บังคับเอง ต่อสู้เองไปเลยเนี่ย แต่เรามีพลังไง เราไม่ต้องกลัวไง เรามีธนูไง เห็นไหมมันตายไปแล้ว ฮะ ค้อนยักษ์ทุบอย่างนี้ก็แตกสิ เฮ้ย เหมือนเราจะตกนะ ช่วยด้วย ไอริส ช่วยข้าด้วย ไอริส ข้าไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น เส้นทางแห่งดาบเพลิงและผลของสงครามครั้งนี้ ในชากอเวทีอันมืดมิด ท่ามความเย็นยะเยือกและความมืดมิดที่ไม่มีสิ้นสุด มีเพียงแสงสีม่วงอ่อนๆไสว เหมือนเราตกลงมานะ เจ้านาย เจ้านาย มัชชะครับ นายท่าน นายท่านมัชชะครับ ตื่นตื่น ตื่นเร็วเข้า วิปวดหัว เจ้าเป็น เอ๊ะ นายท่านมัชชะครับจริงๆ เข้ามาใกล้ๆหน่อยดูชัดๆสิ ข้าคือ Flower Fairy ของเจ้าไอริส ไอริส เมื่อกี้เป็นความจริง ข้าต่อสู้กับคนในสถานที่แปลกๆ ที่เรียกว่าเส้นทางแห่งความดับเพลิง ถูกแล้ว แล้วเราก็โดน monster เอ๊ะ สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดอะไร คุณเห็นไหม เราเอาชนะสัตว์ประหลาดยักษ์ตัวนั้นด้วยกันหลังจากนั้น มัชชาครับ นายท่านคงไม่ใช่กำลังพูดละเมอใช่ไหม เหมือนกับว่าเราจะละเมอไปนะนั่นนอน เราฝันเหตุการณ์ เมื่อกี้คงกำลังฝันไปเหรอ เราฝันไปเอง เมืองโอ๊กทาวน์นะ เมืองโอ๊กทาวน์ โอ้โห อนิเมะชัดๆเลยเนี่ย บทนำ น้ำตาของเทพธิดาและดอกไม้ ไป เราจะเดิน quest นายท่านยังคงฝันแปลกๆ ไม่มีทาง ข้าจะไปที่นั่น
暗闇であろうと、
นอนบนพื้นในระหว่างวันและการนอนสอบในพื้นที่ชีวิตที่ผ่านมาคุณกำลังฝันถึงอะไรอีกครั้ง
私の心はいつも光を向いている。
พี่ชาลีน ฟังข้าอธิบายก่อนรู้สึกมีความฝันประหลาด ข้าคือผู้พิทักษ์ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ที่เส้นทางแห่งดาบเพลิง หลังจากนั้น ฉันไม่รู้จริงๆว่าคุณกำลังพูดเรื่องอะไร ผู้พิทักษ์บุกเบิกเส้นทางแห่งดาบเพลิงนั่นคือเรื่องราวเมื่อ1,000 ปี 100 ปีก่อน 100 ปีก่อน สูดอากาศตอนนี้คุณตื่นหรือยัง ฉันจะไม่ดูแลคุณในครั้งนี้มีเรื่องใหญ่ เกิดอะไรขึ้น มอนสเตอร์ของเมืองโอ๊กทาวน์ ถึงเวลาที่สมาคมนักผจญภัยของเราต้องลงมือแล้ว ฮะ อะไรนะ มอนสเตอร์ ว่ากันว่าเมล็ดอันศักดิ์สิทธิ์ที่เมืองโอ๊กทาวน์สืบทอดหลายชั่วอายุ เจ้าสามารถไปหานายกเทศมนตรีที่วินเซนต์เพื่อตามเขาได้ อันนี้เราเลือกแบบการเดินนะนอนๆจะเดินให้มันแบบบังคับ auto เอง หรือว่าเราจะเดินตามดอกไม้ก็ได้นะ ไปดูซิ ไปดู ไปดู เหมือนกับว่า เนี่ยมีคนเล่นเยอะมากเลยนะเนี่ย ผู้เล่นยืนเต็มเลย ไปก็ว่า
最近よく昔のことを思い出してな。
ตำนานเมล็ดเป็นความหวังที่เทพธิดาทิ้งไว้ที่โลกนี้เมื่อภัยพิบัติตามคำทำนายมาถึงเมล็ดจะปกป้องมนุษยชาติ ทำไมของที่สำคัญขนาดนี้หายไปชายชราควรทำอย่างไรดี มีเบาะแสอะไรไหม เดิมทีเก็บไว้ในสภาพดีจู่ๆก็หายไปในชั่วข้ามคืนชายชราไม่ได้มีต้นสายปลายเหตุจริงๆ เอ๊ะ ใช่แล้ว ฟิลิปมารายงานก่อนว่าโดยบอกว่าเขาเห็นปรากฏการณ์ประหลาดแปลกๆเกิดขึ้น level up แล้วนะ พลังก็ขึ้นแล้วด้วย ไปต่อ อ๋อ น้องไอซ์เต็มบ้านเต็มเมืองนะ เราจะไปไหนดีไอริส ไป ดอกไม้ปรากฏขึ้นแล้ว ไปต่อ ไปต่อ
ああ、
ปรากฏการณ์ประหลาดคุณคือนักผจญภัยที่สมาคมส่งมาใช่ไหม
今日も風があって気持ちがいい天気だ。
คุณฟิลิปเหรอเนี่ย ใช่แล้ว ข้าคือถูกสั่งมาให้ตามหามอนสเตอร์ที่สูญหาย เจ้าฟังข้าตั้งแต่มอนสเตอร์หายไปแสงไฟถนนหน้าบ้านข้าก็หลับริบหรี่เสมอ จนถึงบางกลางคืน ปรากฏการณ์ทางจิตวิญญาณ คราฟแมนในหมู่บ้านบอกว่าพวกเขาไม่รู้มีปัญหาอะไรเป็นไปได้ไหมว่าหายนะในตำนานจะมาขอร้องเจ้าละนักผจญภัย คราฟแมนเนาะนักปืนอาชีพนักปืนบอกนะ เราจะไปตรวจดูเสาไฟหน้าบ้านของผู้ชายคนนี้ กด ทีบอ ปังปัง กระพริบกระพริบ มัชชานายท่านหยาบคายเกินไปแล้ว แต่เจ้ารอดูสิเคล็ดลับในการซ่อมเครื่องจักร ฮะ วิ่ง เหมือนจะเป็นทูตอะไรสักอย่าง มีบางอย่างปรากฏขึ้น ตัวอะไรเอ่ย นอนคือตัวอะไรสีม่วงอู้มัน นั่นมันอะไรที่โผล่มาน่ะ ขอบคุณเจ้าที่ปล่อยข้า ข้าทำตามความปรารถนา3ข้อของเจ้า ไม่ใช่สิ ทำไมต้องพังบ้านเขาด้วย ไอ้โจรบ้าเอ้ย โอ้ยนอนน่ารักมาก เอ๊ะ บ้านนายงั้นเหรอ มันคือถนนเสาไฟที่เจ้าเตะเมื่อกี้อ่ะ ไม่ใช่แค่กอบลินเท่านั้น แต่ยังมีนักผจญภัยมารังแกข้าด้วย แง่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  Yes เอลไฟ ช้าก่อนเจ้าพูดว่ากอบลินงั้นเหรอ ใช่น่ะสิ เมื่อไม่กี่วันมีฝูงกอบลินที่หมู่บ้านมันขโมยของที่แสนระยิบระยับไปอ่ะ ตะเกียงน้ำมันที่บ้านข้าก็ถูกพวกมันขโมยไป นั่นคือเหตุผลที่เจ้าซ่อนตัวที่ไฟริมถนน ใช่ใช่ตอนนี้ก็ไม่มีบ้านให้กลับแล้ว นี่ท่านมัชชาครับ ไม่ใช่ขอโทษนะ ไงก็ตามเราจะสืบสวนเรื่องนี้ต่อไปก่อนหน้านั้นข้ารู้สึกผิดนะ งั้นรบกวนพวก เธอรอก่อนนะ เอยอาจจะอ่านไม่ทันนะคะ
ああ、今日も風があって気持ちがいい天気だ。
พวกนายกลับมาแล้วเหรอ เป็นยังไงบ้าง อ้าว ทำไมพวกพูดนายอ่ะ เราเป็นผู้ชายเหรอ ปัญหาเรื่องถนนไฟแก้ไขได้ชั่วคราว คุณลุงฟิลิป เคยไปหมู่บ้านกอบลินไหม กอบลินปีศาจงั้นเหรอ งั้นเหรอ ถึงว่ามีบางอย่างผิดปกติ งั้นเริ่มเรื่องนี้เจ้าทำของหายที่บ้านหรือไม่ โดยเฉพาะสิ่งของที่เป็นประกาย สิ่งของที่เป็นประกายริบระยับ ข้านึกออกแล้ว ลูกชายของข้ากอบบี้ช่วงนี้โผล่มาที่นี่ทุกวันแล้วก็พูดว่าต้องจับโจรที่ขโมยลูกแก้วไปให้ได้ มิฉะนั้นการถูกเรียกตัวนักผจญภัยที่ชั้นเยี่ยมคงจะไร้ประโยชน์ พวกเจ้าลองไปถามเขาสิ โอเค เราจะไปหาลูกชายของฟิลิป เฮ้ มาทางนี้ ข้ามีการค้นพบครั้งใหญ่ ไปไป เจ้าคือบ๊อบบี้ใช่ไหม ได้ยินมาว่าเจ้ากำลังตามหาหัวขโมยที่ขโมยลูกแก้วไป บ๊อบบี้เป็นนักผจญภัยชั้นยอดค่ะ ชิ รีบก้มลง พวกมันมาแล้ว รับ quest แล้วนะ โอ้ย น่ารักมาก ถ้าปีศาจจะน่ารักขนาดนี้ เดินให้เรียบร้อยหน่อย ยืนต่อแถว เยี่ยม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  ไปเลยไปเลยฮุลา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  โอ้ พวกมันจะไปที่ไหนกัน เดินตามดอกไม้ไปแล้ว เจี๊ยบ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  สปอร์เหรอ สปอร์ตัวสปอร์เหรอ อุ๊ย ดูเหมือนว่าจะถูกรอบล้อม ล้อมรอบ สถานการณ์คับขัน นายท่าน Matchacup อ่านไม่ทัน <laughs> ไปต่อสู้ก่อน น่ารักแค่ไหนก็ต้องต่อสู้ เยี่ยม ศัตรูทั้งหมดถูกกำจัดแล้ว ไม่คาดคิดเลยว่าไอริสเจ้ามีความสามารถเช่นนี้ อุ๊ย เจ็บจังตามคาด ถ้าใช้ skill บังคับ ไอริส เจ้าเป็นอะไรไป เจ้าเป็นอะไรหรอ ไอริส บาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า ฝาแฝดเจ้าเยอะมากเลยนะไอริส เต็มบ้านเต็มเมืองเลย ไอริส ทำไมสีหน้าเจ้าดูแย่จัง มันคือการต่อสู้ของ มันเป็นผลกระทบของการต่อสู้น่ะ ให้ตายยึดมัน ให้ตายอดทนไว้ ข้าลองไปตามเทศมนตรีดูว่ามีวิธีอะไรไหม โอเค เหมือนไอริสจะบาดเจ็บนะ จากการต่อสู้เมื่อกี้นี้ มาชานายท่าน ไม่ต้องสนใจค่ะ ไอริส ร่าเริงขึ้นสักหน่อยสิ จะร่าเริงได้ไงแล้วก็เขาเจ็บอ่ะโอ้โหคนมาต่อแถวทำ quest เยอะมาก
どこに行こうが、ここは永遠にそなたの家だ。
เกี่ยวกับเรื่องของ Flower Fairy ทางที่ดีลองไปถามของบาทหลวงเมืองโอ๊คทาวน์ดูนะ โอ้ ขนาดนายกเทศมนตรีไม่รู้เรื่องเลย บาทหลวงเหรอ Flower Fairy เป็นสิ่งที่มีชีวิตที่สร้างขึ้นโดยเทพีไม่ต้องสงสัยเลยว่าผู้ที่ใกล้ชิดกับเทพีมากที่สุดย่อมรู้ดีที่สุด บาทหลวง บาทหลวง มันควรเป็นทางไหนดี อดทนหน่อย พวกเราใกล้ถึงแล้ว ไอริส มัชชาท่านอย่าใส่ใจข้าเลย
理性の声に耳を傾けるのです。
ก็นั่นแหละ นี่เป็นปรากฏการณ์ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ เพื่อนตัวน้อยของเจ้าดูเหมือนจะเป็น Flower Fairy ที่ไม่สมบูรณ์หากเจ้าใช้พลังเยอะจะเป็นผลไม่ดีข้าควรทำอย่างไร ข้าต้องถามคุณไอริสคนนี้สาวน้อย ต้องหาชิ้นส่วนของเธอเองโปรดหลับตาและสัมผัสด้วยหัวใจเจ้ารู้สึกถึงพลังบางอย่างไหม น้ำ เกาะกลางทะเลสาบ <gasps> สัมผัสได้ถึงน้ำและเกาะกลางทะเลสาบ น้ำที่อยู่เกาะกลางทะเลสาบงั้นเหรอ มีอะไรบนเกาะเล็กๆกลางทะเลสาบ เกาะเล็กๆใจกลางโอ๊กทาวว่ากันว่ามี อ่านไม่ทันอีกแล้ว <gasps> เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะนอน พี่อาจจะขอจบที่ตรงนี้นะ หาดูที่จบก่อน ตรงไหนดี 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 ดูดีสวยมากเลยอะ เนื้อเรื่องก็สนุกนะ สนุกมากๆนะเรื่อง แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บายบาย